Only at HomePro กล่องจัดเก็บยาขนาดเล็ก STACKO จัดเก็บชุดปฐมพยาบาลและยาสามัญประจำบ้านต่างๆ วัสดุผลิตจากพลาสติกเกรด เอ และมีน้ำหนักเบา ดีไซน์สวยงาม จัดเก็บยาหรือของใช้ทั่วไปได้อย่างเป็นระเบียบ บรรจุของได้เยอะและเคลื่อนย้ายสะดวกด้วยหูหิ้วในตัว มาพร้อมฝาปิดล็อกที่ปิดมิดชิด กว้าง ยี่สิบห้า เซนติเมตร สูง สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร หาซื้อได้แล้วที่ HomePro เรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ